สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภสำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2568 นะสำหรับชาวราศีพฤษภจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมเนาะ เปิดมาใบแรก King of Swords นะไพ่ King ถือดาบเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าความ มีระเบียบวินัยนะคะ ความ ซื่อสัตย์เอาการเอางานอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเป็นคนที่แบบจริงจังกับการใช้ชีวิตสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะหน้าที่ความรับผิดชอบ ในส่วนที่เราควรจะต้องทำ เราก็ต้องทำนะคะ บางครั้งเนี่ยสิ่งที่ควรจะต้องพูดต้องอธิบายก็ต้องพูดต้องอธิบาย ทำอะไรแบบตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยเข้ามาเป็นอุปสรรคมันอาจจะหมายถึงบางครั้งเนี่ยอะไรที่มันเป็นความลับ ถ้าอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะหมายถึงการทำงานราชการหรือเอกสารก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบางท่านเนี่ยนะคะ ถ้ามีเอกสารสำคัญ นะที่มันเกี่ยวพันอาจจะเกี่ยวข้องกับ กฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะมีผลต่อเนื่องในเรื่อง ทางกฎหมายอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีๆนะคะ ซึ่งตรงนี้มันยังรวมไปถึงทรัพย์สินก็ได้ด้วยนะคะ ทรัพย์สินจริงๆทรัพย์สินมันมีหลายอย่างนะคะ มันไม่ใช่แค่สิ่งของจับต้องได้อย่างเดียวนะ มันยังหมายถึงทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีทรัพย์สินทางปัญญาอะไรบางอย่างที่เป็นของคุณ ก็ไม่ควรที่จะเอาไปเผยแพร่จนกว่าจะไปจดสิทธิบัตรเนี่ยเป็นของตัวเอง เพื่อที่จะได้แบบ เอามาหาเขาเรียกเอาไปทำมาหากินน่ะอะไรที่เราคิดได้มันเป็นไอเดียเราเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างก็ต้องจดสิทธิบัตรเอาไว้นะคะ เพื่อจะแสดงว่ามันเป็นความคิดของเรามันเป็นของเรา เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสิทธิบัตรเป็นอะไรที่ เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะ <laughs> เนาะ แล้วยังส่งผลไปถึงการดำเนินงานในอนาคตด้วยการวางแผนงานอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเนาะอะไรที่มันเป็นของของเราหรือเป็นไอเดียของเราเงี้ยถ้าเราไม่จดเอาไว้อะคนอื่นเขาก็ไม่รู้นะก็ มีคนเอาไปแอบอ้างหรือเอาไปใช้งานได้นั่นเองนะก็ระมัดระวัง นะคะเนี่ยเห็นไหม10เหรียญมาด้วยนะ <laughs> มันคือสิ่งที่สามารถเก็บเอาไว้ได้ชั่วลูกชั่วหลานนะคุณ แต่จริงๆแล้วในเรื่องของทางกฎหมายนะคุณต้องศึกษานะจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เป็นเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรใดๆพวกนี้นะคะ มันมีระยะเวลาทุกอย่างนะคะมันคงไม่ถึงขนาดชั่วลูกชั่วหลานหรอกแต่ว่ามันมีระยะเวลาเนาะ แต่ระยะเวลาตรงนั้นเนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเป็นผลงานทางด้านไหนนะอันนี้ต้องไปศึกษากฎหมายเพิ่มเติมเอาเองเนาะ ประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวจะยาวนะทีนี้มาดูในเรื่องอื่นบ้างกันดีกว่านะเจนว่าคุณได้ทั้ง2ทั้ง3แปลว่าในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีการดำเนินงานบางอย่างสมมติว่ามันอาจจะมีงานที่เนี่ยที่คุณต้องรับผิดชอบเนี่ยแต่ก่อนก็ต้องรับผิดชอบเดี๋ยวนี้ก็ยังคงรับผิดชอบอยู่แปลว่าอะไรแปลว่างานมันยังไม่เสร็จ <laughs> ยังไม่เสร็จสักทีนะคะแล้วก็ยังต้องดำเนินการต่อเนื่องนะคะถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจแปลว่าคุณก็ยังคงทำธุรกิจของคุณไปเรื่อยๆอะ <laughs> นะยังคงทำไปเรื่อยๆมันแย่ไหมมันไม่แย่นะมันยังดีอยู่นะคุณได้ไพ่10เหรียญด้วยแปลว่าอะไรแปลว่าธุรกิจที่คุณกำลังดำเนินการมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะผลิดอกออกผล นะคะได้ผลตอบแทนกลับมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเป็นกอบเป็นกำ มันยังหมายถึง บางครั้งเนี่ยบางท่านนะอาจจะหมายถึงไอ้ธุรกิจที่ตัวเองทำมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะคะได้เงินมาแล้วคุ้มละพอละบางคนนี่อาจจะ retire หรืออาจจะเกษียณก็ได้นะสำหรับบางท่านนะเนี่ยเพราะนี่ยังหมายถึงคนที่เริ่มอายุเยอะนะคะ มันมี2วิธีการ retire เนี่ยคือส่งต่อให้กับลูกหลาน นะคะอันที่2ก็คืออาจจะขายออกไปก็ได้ เพราะฉะนั้นก็มันอาจจะเป็นจุดที่คุณต้องพิจารณานะพินิจพิจารณาไว้ให้ดีเนี่ยนะคะว่าจะเอาแบบไหนอาจจะส่งให้ลูกให้หลานไหมหรืออาจจะเอาออกไปเลยอะไรเงี้ยตัวนี้อาจจะมีคนเข้ามา offer แปลว่าอาจจะมีคนสนใจธุรกิจของเราอาจจะมา take over อะไรอย่างเงี้ยหรือมาขอเสนอซื้ออย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะอันนี้ในกรณีที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะที่ อาจจะวางมืออะไรประมาณนั้นอาจจะไม่อยากทำเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของแบบบุคคลทั่วไปดีกว่านะพนักงานเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ เรื่องพนักงานเงินเดือนในช่วงนี้นะคะบางทีเนี่ยอาจจะมีประเด็นในเรื่องของมีปัญหากับเจ้านาย หรืออาจจะไม่เจ้านายก็ได้นะอาจจะเป็นคนในระดับเดียวกันน่ะ นะคะแน่นอนว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยมันมักจะมี ข้อคิดพินิจพิจารณาที่แตกต่างอาจจะมีการวิวาทะ เขาเรียกอะไรอะ ขัดแย้งทางความคิดใช้นี่นะหรือแนวทางการปฏิบัติที่แตกต่างกันซึ่งต่างคนต่างก็ไม่ได้ผิดนะคือทั้งคู่เนี่ยก็คือไฟท์กันมาตลอดถ้าเป็นเรื่องของการงานแปลว่าคุณก็ แข่งขันกับคนนี้อยู่ตลอดเวลาแหละ ถ้าจะแย่งตำแหน่งก็แย่งตำแหน่งกันอีกคนนี้แหละอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องแบบ ฟาดฟัน กับคนอื่นเยอะนิดนึงนะคะสิ่งที่สำคัญคือว่าเราเองต้องเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาหมายถึงว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยนะคะต้องมี ระเบียบแบบแผนที่ชัดเจนนะคะมีการพูดคุยที่ชัดเจนอะไรที่มีปัญหาอะไรก็ต้องเคลียร์กันณตรงนั้นจะแบบไม่ปล่อยให้มันคลาคาซังนะคะแล้วมีอะไรที่จำเป็นต้องพูดก็ต้องพูดอะไรที่เราไม่เห็นต่างเราก็ต้องแบบแสดงไอเดียแสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกในเรื่องของวุฒิภาวะ ความรับผิดชอบนะคะความรับผิดชอบต่องานนะการคิดการวางแผนการแก้ไขปัญหาซึ่งพวกเนี้ยมันล้วนแล้วแต่จะเป็นตัวที่โปรโมตตัวเราเองนะ นึกออกไหมหมายถึงว่ามันยิ่งเราเป็นคนที่แบบทำงานดีเป็นประจำสม่ำเสมอตรงเนี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องมีขัดหูขัดตาชาวบ้านบ้างบางคนอาจจะไม่ชอบเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะแบบ Ignorance บางคนเขาก็ไม่สนใจว่าเราจะพูดหรือจะทำก็ช่างมันปล่อยมันทำอะไรอย่างนี้ก็มีนะ ดูซิว่ามันจะทำได้ไหมอะไรมันก็เป็น challenge อีกประเภทหนึ่งเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำนะคะแล้วเราก็ยังคงมุ่งมั่นแล้วทำให้มันสำเร็จนะคะอันนี้จะส่งผลดีกับเรา นะจะส่งผลดีกับเราในอนาคตที่อาจจะทำให้เราได้ offer ที่ดีๆอ่ะบางคนน่ะมีโอกาสที่จะเลื่อนตำแหน่งนะ หน้าที่การงานคือมันจะเติบโตอ่ะในสายงานของคุณอ่ะมีโอกาสที่จะเติบโตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่บอกให้รู้ว่าอะไรที่คุณทำได้ดีอยู่แล้วให้ทำต่อไป นะคะอย่าหยุดนะคะมันไม่ได้หมายความว่าอุ้ย คือเอาจริงนะ <laughs> ผลงานอ่ะมันคงไม่ได้วัดกันแค่ปีต่อปีนะมันเป็นผลงานต่อเนื่องนะคะแล้วมันคงไม่แค่โปรเจกต์เดียวอ่ะมันต้องมีหลายๆโปรเจกต์ ถูกต้องไหมคะถึงจะเอามา เอาผมวดรวมกันอ่ะกว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งแต่ละทีมันไม่ง่ายหรอกใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นและความพยายามความมีระเบียบวินัยแล้วก็ความสม่ำเสมอนะคะ ทำอยู่เรื่อยๆทำอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยสองไพ่นี้ยังหมายถึงการพัฒนาศักยภาพการเติบโตได้ด้วยนะ บางคนแบบมักจะสงสัยว่าทำไมตัวเองอะ ตำแหน่งแม่งไม่เลื่อนสักทีเงินเดือนก็ไม่ขึ้นอะคือบางทีเราต้องย้อนกลับมาดูเราก่อนนะคือถ้าคุณทำงานแบบ เดิมๆเหมือนเดิมอะ คือมันโอกาสในการเติบโตบางคนมันโอเคอะถ้าคุณมองว่าถ้าเป็นสายงานทางเขาเรียกอะไรราชการเนี่ยมันจะมีเรื่องของอายุงานใช่ไหมมันก็เลื่อนไปเรื่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่คุณหลายๆคนอาจจะมองข้ามคือการพัฒนาศักยภาพตัวเองนะ ถ้าคุณทำงานที่เดิมแล้วคุณไม่มีอะไรเลยอะคือไม่มีแบบ ไม่มีแววที่มันจะแบบพัฒนาขึ้นหรือเก่งขึ้นหรือเชี่ยวชาญขึ้นหรือทำอะไรที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยคือแบบ มันก็เป็นเรื่องยากนะที่คุณจะได้ ตำแหน่งที่ดีๆได้เงินเดือนขึ้นอ่ะมันยากนะเพราะผลงานมันโอเคทำงานจบทำงานเสร็จก็จริงแต่ว่า performance มันไม่ได้อ่ะมันก็ยังคงเดิมไงเข้าใจป่ะมันคงเดิมไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไรที่เราต้องเลื่อนขึ้นเงินเดือนขึ้นตำแหน่งขึ้นนั่นแปลว่ามันคือการเติบโตการเติบโตนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องมีศักยภาพแล้วก็ต้องมีความสามารถตามขึ้นไปด้วย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้ถ้าชีวิตคุณยังวนเวียนอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลยเนี่ยแสดงว่าเราต้องกลับมาดูตัวเราเองก่อนนะว่าเรา พัฒนาตัวเองขึ้นบ้างหรือยังนะ พัฒนาหรือเปล่า ตามคนอื่นเขาทันไหมแข่งกับคนอื่นได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าเราหยุดนิ่งอยู่กับที่มันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ยังบอกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะถ้าคุณยังทำตัวเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมชีวิตก็จะเหมือนเดิมถามว่าในที่เนี้ยมันลำบากไหมชีวิตมันไม่ได้ลำบากนะแต่มันไม่ได้ดีขึ้นไง ทรงๆอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดว่ามีวิกฤตเศรษฐกิจอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้สบายเหมือนเดิมละมันก็อาจจะส่งผลกระทบนึกออกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพัฒนาตัวเองตลอดเนี่ยต่อให้มีอะไรเข้ามากระทบเนี่ยเราก็ยังคงเดินต่อไปในสายงานนั้นๆได้ไม่มีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็รวมไปถึงความกระตือรือร้นนะคะที่จะพัฒนาศักยภาพความสามารถของตัวเองให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยมันจะทำให้อนาคตเราสดใส นะอยากทำอะไร ก็แบบ โอกาสมันก็จะเปิดเยอะอะเข้าใจป่ะมันจะมีโอกาสเข้ามาเยอะแยะมากมายนั่นเองนะโอกาสจะเข้ามาหาเรานะคะเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งท้อนะคะ ความสำเร็จมันต้องใช้ระยะเวลาความอดทนและความตั้งใจนะคะทุกคนเป็นแบบนั้นนะไม่มีใครแบบเป็นทางลัดอะถ้าคุณไม่ได้แบบคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดนะ นะบางคนแบบเนี้ยที่บ้านมีตังบางคนนะเราอาจจะรู้สึกแบบนอยไง แบบบางคนก็รู้สึกแหมก็ มันคือการเปรียบเทียบใช่ไหมว่าก็เนี่ยมึงเกิดมารวยมึงลองมาจนอย่างเงี้ย <laughs> คุณต้องเข้าใจนะว่าปัญหาคนรวยกับคนเอาอย่างนี้นะปัญหาของคนมีเงินกับไม่มีเงินมันไม่ได้แตกมันแตกต่างกันอยู่นะแต่ว่าก็คือ ในคนละมิติคนมีเงินเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักที่จะเมนเทนที่รักษามันน่ะมันก็หมดได้นะ ถูกต้องไหมคะ ไม่ใช่หมายความว่าเขาคาบช้อนเงินช้อนทองแล้วก็จะสบายไปทั้งชาติ มันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นยกเว้นคุณเยอะโคตรเยอะเลยอีกเรื่องนึง เราไม่พูดถึงเพราะว่าคนประเภทนั้นมันมีน้อยมาก นะคะเอาเป็นว่าแบบ เศรษฐีในระดับแบบ beginner อะ <laughs> นะระดับเริ่มต้นอะมีเยอะๆอะหลักร้อยล้านเนี่ยก็มีโอกาสหมดนะถ้าคุณ บริหารจัดการไม่เป็นนะคะหมดได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นความทุกข์ของคนรวยไม่ใช่ว่าไม่มีมีเหมือนกันนะความทุกข์ของคนไม่มีตังค์มันก็มีความคิดของคนระดับกลางๆมันก็มีมันมีคนละมิติมันก็อยู่การบริหารการจัดการแต่ละคนนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ใครที่กำลังอยากจะรู้ว่าตัวเองจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานหรือเปล่าอย่างที่บอกนะว่าไพ่มันเรื่องของการพัฒนาศักยภาพตัวเองเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแปลว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นก่อนนะถึงจะมีโอกาสเข้ามาหาเรานะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะไพ่ ดูแล้วแบบไม่ค่อยดีเนาะ <laughs> แต่เอาเป็นว่านะคะคือไพ่ สองตัวเนี่ยนะ มันเหมือนกับถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะเป็นคนโสดเนี่ยแปลว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสตริกนะคะแปลว่าอะไรเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบมีพึ่งพาตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจใคร บางครั้งก็จะมีคนในไทป์เดียวกันเนี่ย คนในไทป์เดียวกันเนี่ยเข้ามาในชีวิตถามว่าคุณชอบไหมก็ไม่ค่อยชอบนะ อาจจะไม่ได้ค่อยชอบเท่าไหร่เพียงแต่ว่า คุยกันถูกคอคุยกันได้ อะไรประมาณนั้นแล้วคนประเภทนี้บางคนก็คือแบบ บางทีเราอาจจะรู้สึกอึดอัดขัดใจอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนประเภทนี้บางทีเป็นคนเขาเรียกอะไรปากหนัก ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงความรู้สึก นะคะกับเราสักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแบบ เรารู้สึกว่าเขามีอนาคต มีอนาคตที่ดีเพียงแต่ว่า มันให้ความรู้สึกเหมือนกับแบบมันอาจจะมี character หรืออาจจะมีนิสัยบางอย่างที่เราไม่ค่อยชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสนะในเรื่องของความรักมีอยู่แล้วนะไม่ใช่ไม่มีมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเหมือนกับชั่งใจอยู่ นะชั่งใจอยู่มันเหมือนกับว่าเราเองก็ยังไม่ได้เปิดใจให้เขาเต็มที่แต่คุยด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะคะ เราต้องมองหลายๆมุมมองนะเนี่ยคุณต้องมองหลายๆมุมมองนะคนเรามันต้องมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องมาชั่งน้ำหนักเอาว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตในอนาคตกับคนแบบไหน แล้วเราอะ เป็นคนยังไงอยู่ด้วยกันได้ไหมพอจะปรับตัวเข้าหากันได้หรือเปล่าเพราะบางครั้งเนี่ยนะคะไพ่2ใบเนี่ยเป็นไพ่ที่บอกว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางพอสมควรนะไม่ค่อยได้แคร์ความรู้สึกคนอื่นเท่าไหร่แต่ถามว่าจริงใจไหมก็จริงใจนะชอบคนที่จริงใจแต่บางคนเนี่ย ปากหนัก แล้วก็ปากไวด้วย เวลาถ้าเถียงก็เถียงกันสะบั้นหันแหลกเลยสองคนเนี้ย เถียงเก่งมากแล้วไม่ยอมกันนะ มันไม่ลงรอยกันนะต่างคนต่างจะเอาชนะ ทั้งคู่เพราะอันนี้คือข้อเสียของมันนะข้อเสียของไพ่คู่นี้นะคะแต่ว่าจริงใจไหมก็จริงใจทั้งคู่แต่ปากหนักทั้งคู่ ซึนเดเละใช่ไหมเขาเรียกซึนเดเละไอ้ <laughs> พวกที่ปากอย่างใจอย่างอะไรเงี้ยก็อยู่ในลักษณะนั้นแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นเนื้อคู่ที่เหมาะสมเข้ากันดีนะพอฟัดพอเหวี่ยง นะคะเขาเรียกอะไรมันก็มีความ ท้าทายในอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะเข้าใจป่ะ <laughs> นะแต่มันไม่ได้แย่นะเพราะเรื่องความรักคือเปิดใจสักนิดนึงนะคะเปิดใจเปิดกว้างนะคะซื่อสัตย์จริงใจต่อกันก็จะมีโอกาสที่ความรักของคุณอาจจะ ไปได้ยาวๆก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ทีนี้เนี่ย อันนี้สำหรับคนโสดนะถ้าคุณไม่โสดนะถ้ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะคะ บางทีนะ ถ้าเกิดว่ามีแฟนอยู่แล้วจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะไพ่สองใบเนี่ยมันจะกลายเป็นทนายความแต่ละฝ่ายมาทะเลาะกันมีโอกาสที่จะละทิ้งเห็นไหม Family เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคู่ใดก็ตามที่อยู่กันมานานแล้วนะคะมีโอกาสที่แบบจะมีปัญหามีประเด็นทางด้านกฎหมายนะอาจจะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะคะบางคนเนี่ยหย่าร้างเนี่ยจริงๆแล้วเป็นไพ่ของการหย่าร้างด้วยนะคะเลิกกันไปแล้วก็ต้องมาเนี่ยถือครองทรัพย์สินเห็นปะ ก็ต้องมาแบ่งทรัพย์แบ่งสินอะไรกันที่ว่าอยู่ด้วยกันมานานๆเนี่ยทรัพย์สินที่ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมาจัดสรรปันส่วนกันบางคนก็อาจจะเอาไปให้ลูกๆอะไรประมาณนั้นตัดปัญหาอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหย่าร้างก็ได้นะคะอาจจะเป็นคู่สามีภรรยาอะไรเงี้ยที่แบบมีลูกแล้วนะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าปล่อยวางฉันจะเกษียณแล้วนะก็ปล่อยวางลูกๆบางคนสองคนนี้ก็อาจจะแบบไปใช้ชีวิตของตัวเองนะคะคือไม่ได้เลิกลาหย่าร้างนะคะแต่ว่าต่างคนต่างก็มีอะไรที่อยากจะทำแก่แล้วไง ครอบครัวฐานะมั่นคงแล้วก็ปล่อยนะให้ลูกดูแลทรัพย์สินไปนะหรืออาจจะหมายถึงว่าแบ่งทรัพย์สินก็ได้นะคะ แต่ละคนอยากจะทำอะไรก็ทำ ไปใช้ชีวิตของตัวเองในบั้นปลายเลยประมาณนั้นนะคะก็จะมีความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะเพียงแต่ว่า มีสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอ่ะอยากจะเกษียณแล้วอะไรประมาณนั้นนะสำหรับบางคนก็รู้สึกว่าเกษียณแล้วจะไปทำอะไรบางคนก็แบบ อาจจะไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำสมัยเด็กเห็นไหมเนี่ยคิดถึงสมัยเด็กแปลว่าอะไรคือมันจะมีนะจริงๆก็จะมีเยอะเลยไม่ใช่จะมีเยอะเลยนะคะที่ว่าความใฝ่ฝันสมัยเด็กๆเนี่ยนะคะที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะได้อยากจะมีอยากจะซื้ออยากจะกินอย่างเงี้ย ไม่เคยได้ทำ พอมันถึงวัยเนี่ยอยากทำละ นะบางคนบอกว่าเอ้ยแก่แล้ว <laughs> คนแก่แล้วกลับตัวเป็นเด็กบางทีอาจจะมีคนแก่กลับมานั่งการ์ตูนมาซื้อ figure มาซื้ออะไรก็ได้นะคือมันเหมือนกับว่า มันเป็นชีวิตที่เขาแบบ เขาเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วไงเข้าใจไหมแล้วก็แค่มาหาความสุขเล็กๆน้อยๆในช่วงวัยเกษียณอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะเพราะจริงๆคือมันไม่ได้แปลว่าแย่นะมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆใช่ไหมที่เราอยากจะทำ ในสมัยแบบสานฝันวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็มีได้นะสำหรับบางท่านนะคะก็ไม่ได้แย่นะคะเกษียณแล้วอยากทำอะไรก็ได้ใช้ชีวิตความสุขก็แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหลายๆมิตินะคะในไพ่ชุดนี้มีหลายมิติเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะคะว่า อันไหนที่มันเป็นตัวของเรา มันใช่เราหรือเปล่านะแล้วก็พยายามจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า ลักษณะของไพ่เนี่ยนะคะท้ายที่สุดไม่ว่าความรักของคุณจะเป็นในรูปแบบไหนเนี่ยมันบ่งบอกไปในลักษณะที่ว่าคุณพยายามที่จะไม่ใช่พยายามหรอกคุณจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายที่มีความสุข ได้ทำที่ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ นะคะคุณต้องอย่าลืมนะคะมันคือความสุขไม่ว่าคุณจะได้อยู่ด้วยกันครองคู่จนตายแบบอันเนี้ยมันเหมือนกับ มันเหมือนเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วไงเข้าใจไหมพอเราผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วเราเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆความสุขที่แท้จริงของเราอยู่ตรงไหน จะบอกว่าปลงไหมมันไม่ได้ปลงนะเพียงแต่ว่า เรา เข้าใจการใช้ชีวิตมากกว่าแล้วก็สนใจตัวเอง รักตัวเองนะไพ่ที่บอกในเรื่องของการรักตัวเองให้มากขึ้น ใช้เหตุผลมากขึ้นไม่ใช้อารมณ์นะใช้เหตุผลนะคะในการพูดคุยทำความเข้าใจเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะมีชีวิตบั้นปลายที่มีความสุขนั่นเองนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ